ต่อมานะครับก็มาดูเรื่องของแหล่งรวมของที่ใช้ทำ portfolio กันนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆมาดูนะครับ เวลาที่ทำ portfolio ใช่ไหมมันก็ต้องมีแบบอุปกรณ์บางอย่างที่แบบหรือหรือเว็บไซต์บางเว็บไซต์นะครับที่สามารถโหลดรูปได้ฟรีนะครับ ซึ่งวันนี้พี่เอามาบอกนะเออโหลดฟอนต์สวยๆหรือจะมีเว็บโหลดไอคอนต่างๆนะครับหรือเว็บดูไอเดียการทำ portfolio ซึ่งวันนี้พี่เอามาให้น้องๆดูทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มด้วยเว็บไซต์นี้นะครับ ก็คือจะเป็นเว็บไซต์ที่ใช้รูปภาพฟรีนะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ freepik dot com อ่าบางคนอาจจะรู้จักนะครับ แต่คนที่ไม่รู้จักเดี๋ยวพี่จะพามาดูนะครับสำหรับเว็บไซต์ Freepik นะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้สำหรับโหลดกราฟิกได้นะครับ โหลดเอ่อดูตัวเรียกว่าอะไร เป็นรูปภาพที่ใช้ก็ได้นะครับ อย่างเช่น พี่ search คำว่าเอ่อ student อ่า Thai student แล้วกัน T H A I Thai student นะครับนี่ อ่าเนี่ยมันก็จะมีให้น้องโหลดเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพไม่ว่าจะเป็นไอคอน หรือว่าจะเป็นเออเนี่ยรูปคุณครูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยน้องก็สามารถมาดาวน์โหลดในนี้ได้นะครับมันก็จะมีบางตัวนะครับที่มันสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีน้องก็เอามาใช้ได้นะครับอืมต่อมาต่อมานะครับก็จะเป็นเว็บฟอนต์นะครับผมก็มีทั้งหมด สอง ตัวที่พี่มาแนะนำวันนี้นะครับก็จะมี Google Font นะครับแล้วก็จะเป็นฟอนต์ เอฟ ศูนย์ เอ็น ที ดอท คอม นะครับโดยที่ Google Font นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับน้องก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดได้นะครับใน google font dot com นะครับโดยที่เรียกว่าอะไรดีน้องสามารถเลือกภาษาไทยได้นะนี่นี่เลือกไทยอ่าไม่ใช่ เลือกภาษาไทยนี่นะครับก็จะมีให้น้องเลือกเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งอ่าอันนี้เป็นฟอนต์ฟรีนะครับไม่มีลิขสิทธิ์ หรือจะเป็นอีกเว็บหนึ่งนะครับก็คือเป็นเว็บ เอฟ ศูนย์ เอ็น ที ดอท คอม นี่แบบนี้นะอืมก็ซึ่งอันเนี้ยนะครับก็จะเป็นเว็บไซต์สำหรับดาวน์โหลดเอ่อฟอนต์สำหรับเอ่อ creator ชาวไทยนะครับหรือน้องจะไปซื้อเอ่อฟอนต์ต่างๆก็ได้นะครับเอ่อตามตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับน้องก็สามารถมาดาวน์โหลดได้นะครับประมาณนี้อืมต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ Flat Icon นะครับน้องสามารถมาดาวน์โหลด Flat อ่าตัวไอคอนได้นะครับที่จะเป็นตัวไอคอนไม่ว่าจะเป็นไอคอนพยาบาลไอคอนวิศวะต่างๆ อะไรพวกนี้น้องสามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์นี้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับจะเป็นกลุ่มตัวอย่างไอเดียของการทำ portfolio นะครับเดี๋ยวพี่จะพามาแนะนำนะครับอ่ะก็มาแนะนำตัวนี้นะครับเว็บไซต์ของเรานะครับเว็บไซต์ Portfolio นะครับก็จะคือจะเป็นเอ่อ community ทำ Portfolio ที่ใหญ่ที่สุดนะครับน้องก็สามารถมาดูตัวอย่างได้นะก็มีตัวอย่างตามคณะให้ดูด้วยนะครับแล้วก็มีตัวอย่างต่างๆเยอะแยะมากมายเลย มีคลิปสอนทำพอร์ตด้วยนะทุกคนแล้วก็เอ่อคนที่อยากได้เทคนิคทำพอร์ตในนี้ก็มีนะครับน้องก็มาดูได้นะครับหรือจะหาค่ายหากิจกรรมต่างๆนะครับก็สามารถดูในนี้ได้ เนาะประมาณนี้อืมอันนี้พี่ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับเว็บไซต์เด็กโชว์พอร์ตนะครับแล้วก็จะมีเว็บไซต์นี้นะครับน้องสามารถ search ดูได้นะครับชื่อว่า pinterest dot com นะครับน้องก็พิมพ์คำว่า portfolio ไปในนี้นะครับก็จะพอมี portfolio ให้น้องดูอยู่นะครับพอเป็นไอเดียได้นะครับน้องก็สามารถมา search ดูในนี้เพิ่มเติมได้เลยครับแต่ส่วนใหญ่จะมีของเออของต่างชาติค่อนข้างเยอะนะอืมของไทยของบ้านเราของที่เป็นนักเรียนมัธยมครับจะค่อนข้างน้อยนะครับพี่ก็แนะนำให้เข้ามาที่เว็บไซต์เด็กโชว์พอร์ตนะครับก็จะมีของของพวกเราเลยนะครับที่จะเป็นเด็กมัธยมกันทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้เนาะ น้องก็สามารถเข้ามาดูได้ทั้งหมดเลยอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมเนาะ